ขอซีดีบันทึกงาน อ๋อ คอนรุ่นหนึ่งเหรอคะ อู้ จริงๆก็อยากให้มีเหมือนกันนะ แบบเขาเรียกอะไร เทปบันทึกการแสดงสด <laughs> ไม่ใช่เทปบันทึกการแสดงสด โอ้ย อันนี้มันคือแบบ <laughs> สมัยไหน เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร อารมณ์ box set ที่แบบว่าเป็นการแบบเขาเรียกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย อืม เพราะก็อยากเก็บไว้ดูเหมือนกัน เพราะอย่างที่เคยบอกไปก็แบบ โอ๊ยวันหนึ่งแบบ เราแก่เฒ่าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็อยากจะแบบ เปิดให้ลูกหลานเหลนโหลนดู ดี วี ดี box set ใช่ มันคือ ดี วี ดี box set ใช่ไหม มันคือ ดี วี ดี หรอ <laughs> มันไม่ใช่เทปเนาะ ไม่ใช่เทปบันทึกการแสดงสด คือเดี๋ยวนี้เราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้มีซีดีหรือ ดี วี ดี แล้วอะทุกอย่างมันถูกแบบอยู่ในออนไลน์หมด อย่างอะอย่างแฟนมีชลาลัยไง น้ำหนึ่งก็ดู ได้ดูเหมือนกัน ได้ดูย้อนหลังเหมือนกัน เพราะมันก็มีตัวที่มันบันทึกไว้อยู่ ใช่ แต่มันก็ดูเป็นแบบเป็นเป็นไฟล์ที่เขาส่งมาอะไรเงี้ย ใช่ ก็แบบณยุคสมัยปัจจุบันนี้มันก็ห่างหายจากซีดีและ ดี วี ดี อะไรต่างๆนานาเป็นนานแล้ว <laughs> อืม ใช่ ก็แบบได้ดูผ่านลิงก์ หรือทุกคนจ่ายตังค์หนูไหมล่ะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้ <laughs> ห้าร้อยอ่ะ คนกันเอง ลิงก์ละห้าร้อย เลือกมาวันไหน เอ้ย ไม่ได้ เลือกวันไม่ได้ เพราะพี่เขาส่งมาให้ดูแค่รอบเดียว มันมีสี่รอบใช่ไหม แฟนมีชลาลาย แล้วพี่เขาส่งมาให้ดูรอบหนึ่ง <laughs> แต่ว่ามันแบบมันไม่ค่อยได้ยินเสียงบรรยากาศอะมันแบบมันเหมือนได้ยินเสียงเพลงแบบซิงเข้าไมค์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ยินเสียงบรรยากาศเท่าไหร่ ตอนดูมันก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยมันแห้ง หรือพอดูคนเดียว เหมือนแบบ พี่เขาส่งให้แบบอ่ะต่างคนต่างดู เอาไปดูนะ เป็นแบบที่ละที่ระลึก <laughs> เออ เลขมา เลขอะไรคะ บัญชีหรือเบอร์โทรศัพท์ คุณพี่จะเอาเลขอะไร ไม่ให้สักเบอร์ <laughs> ไม่ให้สักเลข เราอยากเห็นโอ้หนูก็อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกัน อืม แต่คิดว่าเนี่ยในแบบในอนาคต ไม่รู้ ในอนาคตที่แบบ อย่างตอนที่ล่าสุดอะที่เขาเอาเหมือนพวกเทปบันทึกการเทปบันทึกการแสดงแหละ เอาแบบว่าคลิปมาลงใน YouTube ป่ะที่แบบว่า เออ เอามาให้ดูออนไลน์อะไรเงี้ย ที่เป็นแบบคอนเสิร์ตย้อนหลัง แฟนมีตย้อนหลังอะไรเงี้ย เออ ไม่แน่ในอนาคตอีกสองปีสามปีสี่ปีห้าปี เขาอาจจะเอาแบบเอามาให้ดูก็ได้นะ เออ